สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านพระเครื่องขนมหวานนะคะ วันนี้ก็มีชุด พระ พร้อมบัตรรับประกันนะคะพระพร้อมบัตรรับประกันมาดูกันที่ชุดแรกนะคะ ชุดนี้เป็นพระปิดตานามินะคะ พระปิดตานามิ หลวงปู่ศรีนะคะวัดเขาท่าบุญนาคนะคะ มีพร้อมบัตรรับประกันเลยนะคะ นี่นะคะ
กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
เลี่ยมมาอย่างดีนะคะเลี่ยมงานเลเซอร์มาอย่างดี มีบัตรรับประกันให้ด้วยนะคะ พระสวยเนื้อน้ำมันนะคะ พระสวยเนื้อน้ำมัน นี่นะคะ พร้อมบัตรรับประกัน 1,500 บาทนะคะ มี 2 องค์เท่านั้นนะคะ 1,500 บาท มี 2 องค์เท่านั้นนะคะ นี่ สวยทั้งคู่นะคะ พระสวยทั้งคู่ ต่อไปนะคะ เป็นงานเลเซอร์อย่างดีนะคะ มีบัตรรับประกันพระแท้ให้ด้วย 1,500 บาท ต่อไปนะคะ นี่นะคะ พระผงอายุยืนนะคะหลวงปู่ศรีนะคะ วัดเขาท่าบุญนาคนะคะ เดี๋ยวนะคะ แกะให้ดู กล้องเอาไว้ตรงไหนอีกแล้วเอ่ยอาจจะไวไปนะคะ เป็นคนทำอะไรไวมาก แป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ โซนเนื้อน้ำมันเลยนะคะ โซนเนื้อน้ำมันเลยนะคะ รุ่นนี้ นี่นะคะ แม่ค้ารับประกันแท้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีบัตรรับประกันให้ด้วยนะคะ ชุดนี้ 4,500 บาทนะคะ พร้อมบัตรรับประกัน 4,500 บาทนะคะ มีบัตรรับประกันให้ด้วยพระแท้นะคะ รับประกันให้ตลอดชีพเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ชุดนี้ 4,500 บาทนะคะ 4,500 บาท พระแท้เนื้อโซนน้ำมันเลยนะคะ หายาก ปกติจะเจอแต่เนื้อขาวนะคะ อันนี้จะเป็นองค์นี้จะเป็นเนื้อน้ำมันนะคะ ปี 2517หลวงปู่ศรีวัดเขาท่าบุญนาคนะคะ ต่อไปนะคะ รุ่นนี้เลย นี่นะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ รุ่นเพดานโบสถ์นะคะ เนื้ออัลปาก้านะคะ นี่ นะคะ เนื้ออัลปาก้า 4,500 บาทนะคะ 4,500 บาทนานๆจะเจอทีนะคะ นานๆจะเจอที มีบัตรรับประกันให้ด้วยนะคะ 4,500 บาท รุ่นเพดานโบสถ์นะคะ หลวงพ่อเดิมมีรอยจานด้วยนะคะ มีรอยจานให้ด้วย นี่นะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพนะคะ รุ่นเพดานโบสถ์นะคะ หายากนานๆจะเจอทีค่ะ รุ่นนี้เอา 4,500 บาทนะคะ แม่ค้ามี บริการผ่อนด้วยนะคะ ใครแบบ ช่วงนี้แบบใกล้สิ้นเดือนแล้วเนาะแม่ค้ามีบริการผ่อนให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ พระปิดตาวัดโคนอนนะคะ แบบไม่มีบัตรก็มีนะคะแบบมีบัตรเอา750 บาทนะคะมีบัตรรับประกันเอา750 บาทนะคะมีแค่2ใบเท่านั้นนะคะใครจะเหมาก็ ทักแม่ค้ามาได้เลยนะคะปี2514นะคะพระปิดตาวัดโคนอนนะคะพิมพ์หัวตะกั่วนะคะพิมพ์หน้าหัวตะกั่ว เนื้อตะกั่วปี2514นะคะมี2ใบใบละ750 บาทนะคะ นี่นะคะมีบัตรรับประกันพระแท้ให้ด้วยแล้วก็รับประกันแท้ให้ด้วยมีแค่2ใบเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ จริงๆพระบัตรเยอะค่ะวันนี้เอาเท่านี้นะคะ ชุดนี้นะคะพระนาคปกใบมะขามหลวงปู่หมุนนะคะวัดบ้านจานรุ่นเสาห้าบูชาครูนะคะพิมพ์ตาขีดหลังยันตื้นนะคะปี2543นะคะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ พร้อมบัตรรับประกันนะคะ 3,500 บาทนะคะ 3,500 บาทนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวส่องแบบทะลุซีนไปเลย สวยแบบทะลุซีนไปเลยนะคะ นี่นะคะเอาไปขึ้นคอเลี่ยมทองสวยๆได้เลยค่ะ นี่นะคะ 3,500 บาทนะคะ 3,500 บาทมีบัตรรับประกันให้ด้วยแม่ค้าก็รับประกันแท้ให้ด้วยนะคะไม่ต้องกลัวหายห่วงไปก็ได้เลย แล้วก็มี ชุดนี้นะคะ หมดแล้วค่ะแม่ค้าเดี๋ยวเอาอีกสักชุดก่อนนะคะ เอาชุดไหนดี แล้วก็มีชุดปากน้ำรุ่น6นะคะปากน้ำรุ่น6นะคะแม่ค้าเอาใบละ 1,700 นะคะใบละ 1,700 รับประกันแท้ให้ด้วยมีบัตรรับประกันแท้ให้ด้วยนะคะถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0644419878 นะคะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะ 0644419878 นะคะแม่ค้ามีบริการเงินผ่อนด้วยนะคะแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะรับประกันแท้ให้ด้วยมีบัตรรับประกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ